สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark โอ้จอดรถเมื่อกี้พ่อแม่พี่น้องจ้าปุ่นน่ะ มีคู่แข่งมื้อนี้มีคู่แข่งถุงมือมาได้ใส่อยู่ฝ้าวพ่อแม่พี่น้อง พ่อกับลูกเพิ่นมาคือกันจักพ่อกับลูกมาทางใดดอก ขี่รถยางแพงเลยมา เพิ่นถามว่า เจ้ากะสิเข้าเก็บเฮ็ดติพะนะ บอกเออฉันกะสิเข้าคือกันซั่นดอกโอ้ปุ่นน่ะ ไปนำกันเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยว่าโอ้ยเดี๋ยวไปตะมวนคักแท้ละเธอซั่นดอก พุ่นอีกดอกหนึงจ้า ฟ้าวย่านพ่ท่านฝรั่งกะเจ้าบ่ได้ถ่ายคลิปคือเฮาพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> ย่านพ่ท่านเพิ่น นั่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ ย่านพ่ท่านเพิ่นย่านเขาเจ้าเก็บเห็ดก่อน <laughs> น่ะเอ้า กระดูกกวางพุ่นน่ะ หืม อ้าวสามดอกแรกสี่ดอกแรกแหกหมานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มุ้ย เปิดฉากมากเขาพาพวกเจ้างัดอย่างเดียว จังมาสวโอ้สวัสดีเป็นทางการนะจ้ะเด้อปุ่นเด้ออู้เลือดอีหลีจ้ะไปไปไปหาต่อเบิ่งดอกนี่ โอ้ยขาพุ่นน่ะขาขา แม่งเจาะขา แม่งเจาะขาเพิ่นแต่ว่ายังอ่อนอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งเลือดดอกนี่ เห็นหลายดอกอยู่ว่าสิบ่เอา อดบ่ได้โอ้อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดดอก บักใหญ่หนึ่งจ้ะ พุ่นสับหลาบอยู่บนเห็ดผึ้งเกาลัดบ่จักอึด เดี๋ยวพางัดเห็ดผึ้งหวานก่อนจ้ะ ถ้าบ่ได้เฮาจังมาง้อเห็ดเอ ผึ้งเกาลัด พวกนี้นี่โอ้ย บ่เอาบ่ได้อีพ่อข่อย ดอกบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ เห็ดตูปุยป๊อดติโถ อลังการอีกแล้วเจ้าก็ได้ นี่ล่ะก็สิใจอ่อน ความสวยของเพิ่นนี่แหละ <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้หมุดออกมา ไม่เต็มหัวอยู่เลย ไปไปฝากไปเก็บมือนี่มีคู่แข่งพ่อกับลูกเขาเจ้าไปได้ถ่ายคลิป ไปเลยถือผู้ละกตาเข้าป่าขี่รถคันบักไงบักโกเข้ามา รถแพงขนาดไปไปจ้ะ พี่จ้าเบิ่งพี่พี่โอ้โห ขาเรา อีกดอกหนึ่ง ดูฝรั่งกับคนไทย โอ้ย นะจ๊ะ สุดยอดดอกเห็ด สวยงามอีหลี เลิศจะเลิศ ไปหาตัว หมดก็ขึ้นดอกเห็ด ไปเฮา มาจำมาลุ้นๆน้ำกัน <laughs> โอ้ย ไม่แทงตา กิ่งไม่ขอแทงตา บปปะทบปะทว้า ว่าสิ เปลี่ยนกางเกงแต่งหนางามๆเนี่ยก็บ่ได้ ฝรั่งสิแย่งเห็ด <laughs> โอ้ยมันดอกนี่โอ้ยพุ่นน่ะ เอียงทะเลอยู่นี่ ดินออกมา อิงทะเลอยู่ ย่างผ่านดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องพุ่นอีกดอกหนึ่ง พุ่นเห็นแต่หัว งัดออกมางามขนาดนี้นี่เด้อ โอ้ยกิ่งใหม่เต็มกระตายอีแม่ <laughs> งัดคักงัดแน่เอ้ยมุดคัดมุดมุดแน่ โอ้ย โอ้ย ยันหมวกมันหักก็ไม่นังดอก งัดยาก ไป เดี๋ยวฝรั่งมาเขาสอกน้ำนี่มดซิดเลยนี่ เขายางงัดยางงัดเลยนี่ <laughs> ดอกใหญ่ดอกน้อยเขางัดอย่างเดียวมือนี่ อานี่คน บ่เข้า มันอยู่ไกลทางเขาก็สิว่า คนเขาหลายเขาก็สิบ่มาแหล้ว ไปได้แท้ เซ็ตน้องจอย เซ็ตจอยสีนะจ๊ะเนาะ เบิ่งดอกนี่โอ้ย ปัดโทปัดโท เบิ่งแล้วดู ปุปุอยู่ แข็งปัง แข็งปังแข็งปัง เลิศอีหลีจ้ะ การที่มีคู่แข่งเก็บเห็ดคือฝรั่งโอ้ยไม่ได้ชีวิตที่ว่าตื่นเต้นดีขนาดได้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น โลดมาโลด ตรงนี้สามดอกเลือดพ่อแม่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งใส่ได้บ่บูแต่ว่าอีกดอกหนึ่งทั้งหมดใส่ได้จ้ะ ใส่ได้ใส่ได้ เดี๋ยวไปเอาดอกคุณ เอ็ดอีหยังอ่ะ ดอกนึง เดี๋ยวจะข้านไปเอาดอกคุณกัน คนข้างในพุ่น อีกดอกนึง นี่หน่อยตุปุตันดีขนาด ตันดีขนาด โอ้พุ่นอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย คุณนะ สะออนดอกเห็ดบ่จ้ะ อืม สะออนดอกเห็ดบ่ ลองดูนี่ พูน่ะ เห็นบ่ว่าพูน่ะขาเราน่ะ เอาคักแล้วอยากคักอยู่เด้ อืม พูด เลิศขนาด ดอกเห็ดเลิศขนาด แม่นบ่น่ะ อืมแม่นจ้ะ แม่นบ่แม่นแม่นอิหยังข้างๆกัน อืม แม่นแม่น อันนั้นก็แม่น อันนั้น อือหือมันแก้วไป โอ้แล้วเปื่อยจ้ะปล่อยแล้วไว้ ปาดเบิ่งดอกนี่ เราเฮ็ดจังใดอยู่นี่ ปาดปาด ปาดสิโธ่ ดันดนขึ้นบ่ได้ติ อือหือ พุ่นน่ะลูกง่ายนึงแต่ว่า โอ้ยเจ้าก็ได้แม่มันนี่ ให้พี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้ละจ้ะเบิ่งนะ เลือดคักหลาย ปิดไว้ซะจ้ะ ป่ะป่ะ ปิดไว้ลบไว้ มันดอกข้างๆพี่ โอ้ย จิ้มเขาในเห็ดเลย เละพังหมด มันงัดยากนะจ๊ะ โอ้ยเบิ่งดอกนี่ ขาวจูนพูนอยู่ พูนนะ โอ้ยอ่อนดีขนาด ตูปุบานซาลาเปาเล่าก็ได้ ที่ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือพุ่นนะ พุ่นอีกดอกหนึ่งต่อหน้าพุ่น ดอกหนึ่ง ดอกนี่ พุ่นนะขาพุ่นนะโอ้โห แอบอยู่ในหญ้าเลย ดูถูกไม่ได้เลย ออกไหมเธอ ตะขาบหน่อย แอบอยู่ในดอกเห็ดจ้ะ หาต่อ ปาดพ่อแม่พี่น้องมึงดอกนี่ ปาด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  ขาเรา คนอีกดอกหนึ่ง ว้าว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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าวว้าวว้าว ใส่ด้วยนี่ โอ้โห โอ้โห นี่ก็ว้าวคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดนะ ขาวเรื่องแสงเลยดอกนี่ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดไปเลย ข้างล่างนี่พ่อมีจ้ะพ่อแม่พี่น้องปลานี่พ่อมี ปลาข้างขวามือ สิซองเบิ่งฟังสายเอา หาตัว ดอกนี่เบิ่งดู แต่ว่ามันเฒ่าแล้วล่ะจ้ะ ขากันนิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น ดอกบักใหญ่นึง ไปเป็นไร ดอกนี่ตักตูดปูดอยู่ตะน่ะ พุ่นน่ะ ดอกงามก็ดอก สุดยอดเลย โอ้ พุ่นน่ะจ้ะ ดอกอวบดอกสวย แกงแซ่บรุ่นนี้ ดอกนี้พุ่นน่ะ โอ้ งัดแบบนี้มีความสุขอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้แหละมัน ชัดเจว ชัดเจนพุ่นน่ะ เสียใจเบิ่งจังใดดิ มึงเบิ่งแล้ว เบิ่งเราดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แล้วก็ชัดเจ๋วชัดเจนแท้ โอ้โหพุ่น ว้าย สวยงามมาก โผล่ขึ้นมาจากหญ้าพุ่นน่ะหญ้าหญ้าพุ่นน่ะ เลิศอีหลีจ้ะ ไปจัดการหาต่อ โอ้ แล้วนิ่มแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นิ่มแล้วนิ่มแล้ว ไม่ได้หยังดอกนะ เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ย เห็ดหัวแตก <laughs> อีหยังก็เอา เบิ่งดอกนี่ ดอกนี้ เห็ดผึ่งดอกนี่ ปาดทั่วปาดทั่ว ก็คือเปิ้นเบิ่นอยู่แท้ โอ้ย เรานิ่มหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิ้นเบิ่นก็นิ่ม เปิ้นเบิ่นแล้วก็ นิ่มแม่จ้ะนิ่มเอาไปกันนักกะตาเนาะ เอาล่ะ นะก็ เปิ้นเบิ่นอยู่พุ่นอีกดอกหนึ่ง ได้บ่นะ พุ่นนะ แต่ละบ่ดอกเขาบอกก็เปิ้นเบิ่นอยู่นั่นล่ะ อ๋อกล่องกล่องกล่อง มึงแน่จ้ะ ใส่ดู โอ้ยขาเน่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นิ่มเด้อจ้ะเนอะนิ่มนิ่ม บ่เอาเปิ้นเบิ่นอีหลีเออเปิ้นเบิ่นจังสีน่ะไข่แน่น่ะ เห็นบ่น่ะโอ้ย โอ้ย ดอกหน่อยเพิ่นซอจอมก่อยนี่ จะกิ่งใหม่ในกระตากันเลย ไปหาตัวจ้ะ เห็นแต่หัวเบิ่งดูโอ้ พุ่นนะจ้ะ ขายาวขนาดเดินเห็นแต่หัวหน่อยๆขอโหลด โผล่หยาขึ้นมานี่ <laughs> ใช่ละโอ้พุ่นนะอีกดอกหนึ่งเฮ็ดตะเปาะอีกพุ่นโอ้โอ้ โอ้ย สวยงามสะใจอีหลี ได้เครื่องกระตามีแต่ดอกยังงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ได้จ้าบริพาทตัดขาพ่อแม่พี่น้องจ้า สิเอ่อ น้องสวยโทรมานำสิไปหาน้องสวยกัน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้ะกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลุมด้วยจ้ะเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ